สวัสดีครับ ผมมันพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่มาเจอ Taiwan thang yi เต้าหู้เย็นนะฮะ ก็มีเลือกเต้าหู้ ชาเขียวโกโก้สตรอเบอรี่เผือกนะครับ แล้วก็เลือกท็อปปิ้ง จะมีธัญพืชลูกเดือยถั่วเขียว ถั่วเหลืองถั่วแดงแล้วก็ผลไม้นะฮะ มีแก้วมังกรแคนตาลูปนะครับ แล้วก็น้ำราดเลือกน้ำราดได้ด้วยนะฮะเปิด แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ อยู่แถวงามวงวานคิดว่าคงเป็นแฟรนไชส์นะครับ อันนี้น่าสนใจครับ มาชามใหญ่เลย อันนี้ห้าสิบห้าบาทนะฮะ อันนี้ห้าสิบห้าบาทชามใหญ่เหมือนชามก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ แล้วก็มีเต้าหู้นะครับ เต้าหู้บนน้ำแข็งใสนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเต้าหู้อย่างเดียว น้ำแข็งใสด้วย น้ำแข็ง ใสใส่รสนมข้นนะฮะ แล้วก็ แตงโมฮะแตงโมราดนม ก็สั่งลูกเดือยนะ สั่งสองอย่างลูกเดือยกับ เอ่อแตงโมฮะ อืม ก็เป็นเลือกลูกเดือยกวนนะฮะ อร่อยดีครับ มาชิมตัวเต้าหู้มั้ง อืม เต้าหู้นิ่มอร่อยครับ แล้วก็เข้ามาทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้สวยดีครับ อืม ข้างใต้เต้าหู้ตัวน้ำแข็งมีอะไร เหมือนเขาใส่น้ำอย่างอื่นด้วยอาจจะเป็นน้ำเชื่อมนะ อืม ก็ทานเพลินดีครับห้าสิบห้าบาท อืม เนี่ยเต้าหู้เย็นเต้าหู้ เลือกรสชาติได้ นะฮะ เราทานกับน้ำแข็งครับ เรียกว่า เรียกว่าเป็นน้ำแข็งใส ใส่เต้าหู้เย็นแล้วก็ราดเครื่องตามชอบนะ อืม อร่อยดีครับ ผมชอบลูกเดือย อืม ก็บรรยากาศในร้านครับ นะฮะเต้าหู้เย็น จะนิ่มๆเด้งๆนะฮะ ก็ของแปลกครับไปเจอมาก็เก็บมาฝากกันฮะ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H I ครับ